วันนี้ก็แวะมาชมน้ำตกอีกเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ฝนตกเกือบทุกวันเลยนะคะทุกคน แล้วก็ตกค่อนข้างแรงนะคะ เห็นไหมคะน้ำก็ยังตกแรงเหมือนเดิมเป็นน้ำล้นฝายตกออกมา บ้านเราก็เรียกว่าน้ำตกนะคะ จากแม่น้ำห้วยนะคะ แล้วก็ไหลลงมาตรงฝายนะคะสำหรับบ้านนิชาไม่มีน้ำตกที่เป็นภูเขาไหลมาทางลำธารแต่มีแม่น้ำไหลลงมาตรงอ่างเก็บน้ำเป็นน้ำตกที่ล้นอ่างลงมานะคะนี่เห็นไหมคะน้ำตกล้นอ่างลงมาเราก็จะเรียกว่าน้ำตกที่บ้านนิชานะคะ เพราะว่ามีแบบนี้นะคะก็เป็นแบบนี้นะคะ ยามฝนยามฟ้าเนาะนะคะ น้ำมาเยอะๆก็จะมีน้ำไหลล้นออกมาอ่างให้เราได้ชมแล้วก็ชมบรรยากาศแล้วก็ฟังเสียงไปด้วยนะคะ จิกจัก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 นะคะเป็นเสียงน้ำตกนะคะฟังแล้วก็สดชื่นนะคะสดชื่นมากๆจริงๆนะคะ ทุกคนสำหรับบ้านเราที่ไม่มีน้ำตกเราก็ถือว่าสดชื่นนะคะ อยู่ติดถนนเลยนะคะอ่างเก็บน้ำตรงนี้นะคะ อยู่ติดถนนทำให้เราได้มีโอกาสแวะเวียนนะคะ มาชมอยู่บ่อยๆเพราะเป็นทางผ่านกลับบ้านเลยนะคะ ระหว่างทางจากบ้านไปที่ทำงานที่ทำงานมาบ้านนะคะ ก็จะผ่านทุกวันก็จะเห็นปรากฏการณ์วิวัฒนาการต่างๆของน้ำตกนะคะนี่นะคะบริเวณข้างอ่างข้างห้วยอ่างเก็บน้ำวังหินของเรานะคะน้ำก็ล้นอ่างไปเรื่อยๆนะคะบรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกๆคนนี่เห็นไหมคะยามเย็นๆนะคะพามาชมบรรยากาศยามเย็นนะคะตอนนี้นะคะพระอาทิตย์ก็ตกดินไปแล้วเรียบร้อยนะคะท้องฟ้าก็จะมีสีส้มอ่อนๆนะคะ นี่ดูสิคะฟ้าครามนี่ก็เป็นน้ำแล้วก็น้ำตกไหลล้นอ่างฝั่งนี้จะยังไหลไม่แรงเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้น้ำยังไหลไม่แรงนะคะข้างด้านทิศตะวันตกนะคะนี่นะคะก็ไหลรินๆๆๆๆๆชักๆๆๆๆๆแล้วก็ยังมีดอกบัวโป้งดอกบัวหลวงอยู่ตรงนั้นนะคะแต่ดอกบัวโป้งดอกบัวหลวงตรงนี้เป็นสีขาวนะคะอยู่ไกลหน่อยนะคะถ่ายเข้าไปไม่ได้มองไม่เห็นไม่ชัดนะคะชมท้องฟ้าไปก่อนแล้วกันนะคะทุกๆคนดูสิคะท้องฟ้าก็สดใสนะคะเพราะฝนตกไปตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน นี่ดูสิคะตรงข้างหน้าที่เห็นเป็นเหมือนบ้านนั่นก็คือสวนสาธารณะและที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะแล้วก็มีน้ำตกล้นอ่างนะคะทุกคนน้ำตกบ้านนิชาเป็นแบบนี้นะคะเราก็รู้สึกดีใจเหมือนกันนะคะเหมือนมีน้ำตกน้อยๆของเรานะคะตรงนี้ดูสิคะน้ำตกล้นอ่างไหลลงมาอย่างกับผ้าม่านนะอย่างกับที่เราได้ทำไว้แต่จริงๆแล้วก็ มันเป็นน้ำที่ไหลลงมาในอ่างนะคะเราไม่ได้ตกแต่งไว้นะคะนี่นะคะฝั่งทิศตะวันออกน้ำค่อนข้างล้นเยอะมากๆนะคะแล้วก็ไหลเลยนะคะทุกคนเรามีโอกาสไปชมนะคะทุกคนนี่เป็นบรรยากาศยามเย็นยามแลงของเรานะคะเห็นไหมคะบรรยากาศก็ร่มรื่นเย็นสบายนะคะเพราะฝนตกไปแล้วตั้งแต่ตอนกลางวันนะคะตอนนี้ก็เลยไม่มีฝนตอนเย็นนะคะก็ชมเสียงน้ำตกชมบรรยากาศน้ำตกสวยงามมากๆดูสิคะไหลริบๆๆข้างฝั่งทิศตะวันออกไหลแรงมากๆเสียงน้ำตกดูแล้วก็สดชื่นนะคะทุกๆคน ตอนนี้ทุกๆคนมาเจอกับบรรยากาศแบบนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่อ่ามีน้ำไหลน้ำตกลำธารนะมาเจอแบบนี้หน้าฝนเราก็ตื่นเต้นนะคะนี่นะคะตรงนี้นะคะเห็นไหมคะน้ำก็ตกแรงพอสมควรนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศดีๆที่เพื่อนไทยมาทุกๆวันนะคะบรรยากาศบรรยากาศป่าค่ะทุกคนเห็นไหมคะสดชื่นเย็นสบาย